สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้สมัครสสเขต2นครพนมพรรคภูมิใจไทยนายศุภชัยโพธิ์สุพร้อมด้วยนายสมพงษ์บุญปัญจาทนายความ เดินทางเข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครพนมดำเนินคดีกับนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยพร้อมแกนนำพรรคเพื่อไทยอีก3คนคือนายจาตุรนต์ฉายแสงนายอดิศรเพียงเกตและนายณัฐวุฒิใสยเกื้อในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาใส่ร้ายและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ นายศุภชัยบอกว่าในการปราศรัยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยโดยนายเศรษฐาและพวกดังกล่าวข้างต้นได้ปราศรัยบนเวทีต่อหน้าประชาชนหลายหมื่นคน เป็นการใส่ความตนและพรรคภูมิใจไทยด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ทำให้ตนและพรรคภูมิใจไทยได้รับความเสียหายจึงต้องเดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีต่อบุคคลทั้ง4และจะเข้าร้องเรียนกับกกต.จังหวัดนครพนมให้ดำเนินการกับผู้สมัครและพรรคเพื่อไทยตามกฎหมายเลือกตั้งต่อไป นายศุภชัยบอกว่ามีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอการปราศรัยของบุคคลเหล่านี้ทั้งหมดและได้มอบให้กับพนักงานสอบสวนไว้เป็นหลักฐานแล้วทั้งนี้บุคคลที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีครั้งนี้ประกอบด้วยนายอดิศรถูกกล่าวหาว่าปราศรัยชักชวนจูงใจและใส่ความผู้แจ้งรวมถึงพรรคภูมิใจไทยความว่านายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสมัยก่อนอยู่ด้วยกันแต่ทรยศอกตัญญูเลือกประยุทธ์เป็นนายกครูแก้วชิบหายอยู่ที่ปากอะไรก็กูเอามาถ้าสภาไม่อนุมัติมึงคนเดียวจะเอามาได้ไหมวันนี้ผมไม่ได้มาปลุกระดมแต่มายุยงโดยเฉพาะ ส่วนนายจตุรนต์ถูกกล่าวหาว่าปราศัยโดยใช้ถ้อยคำใส่ความพรรคภูมิใจไทยและผู้แจ้งมีข้อความตอนหนึ่งว่าตัวการสำคัญคือพรรคภูมิใจไทยคราวที่แล้วประกาศไม่เอาประวิตรไม่เอาประยุทธ์ถ้าเลือกผมผมจะมาเป็นนายกเองสุดท้ายผลการเลือกตั้งออกมาคนที่โทรศัพท์ไปหาประยุทธ์บอกว่าขอร่วมเถอะ ขอให้ผมร่วมรัฐบาลเถอะครับคือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคราวนี้ก็จะเป็นแบบนี้อีกเข้าร่วมสนับสนุนประยุทธ์เป็นรัฐบาลซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด นายศุภชัยบอกว่านายณัฐวุฒิปราศัยใส่ความเช่นกันว่าครูแก้วสหายแสงไล่อนุทินกลับบ้านเราจะไม่หิ้วบ้องกัญชาร่วมกับอนุทิน การปราศัยดังกล่าวทำให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและตนได้รับความเสียหายถูกดูหมิ่นเกลียดชังว่าเป็นคนไม่ดีแนะนำให้ประชาชนเสพกัญชาซึ่งพรรคภูมิใจไทยมีนโยบายใช้กัญชาทางการแพทย์เพื่อรักษาสุขภาพและแก้ปัญหาเศรษฐกิจประชาชนไม่ได้เป็นอย่างที่นายณัฐวุฒิกล่าว นายศุภชัยบอกว่าคนสุดท้ายคือนายเศรษฐาปราศัยโดยใช้ถ้อยคำจูงใจและใส่ความผู้แจ้ง และพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าการที่นายจาตุรนต์ฉายแสงได้บอกแล้วถึงความล้มเหลวของรัฐบาลนายกและประยุทธ์จันทร์โอชาแต่สิ่งที่ผมอยากตอกย้ำคือพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์คือพรรคภูมิใจไทยพี่น้องครับเขาไม่ได้แค่ร่วมรัฐบาลเขาไม่ได้เห็นหัวพี่น้องประชาชนเขายังเป็นพรรคที่จะเสนอเอากัญชาเสรีมามอมเมาลูกหลานพี่น้องทุกคนรับได้ไหมครับรับไม่ได้และถ้าเขาบอกว่าสสเขตให้เลือกภูมิใจไทยส่วนพรรคให้เลือกเพื่อไทยไม่ได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นประยุทธ์จะกลับมาอีกครั้งเรายอมไม่ได้เราไม่ยอม การกล่าวปราศรัยดังกล่าวทำให้ผู้แจ้งและพรรคภูมิใจไทยได้รับความเสียหายเนื่องจากเป็นการจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งเกิดความสับสนและเข้าใจผิดว่าหากเลือกพรรคภูมิใจไทยแล้วจะได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด ภายหลังพันตำรวจโทคำดีเฮียงบุญรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองนครพนมรับแจ้งความเปิดเผยว่าหลังจากรับแจ้งแล้วได้ออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาสอบคำให้การต่อไป